เรามาดูกันต่อในโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการเงินข้อที่3นะครับ อ่านโจทย์ดูเลยครับ เมื่อวานนี้แม่ค้าขายขนมได้เงิน 1,595 บาท 50 สตางค์นะครับ วันนี้ขายขนมได้เงินมากกว่าเมื่อวาน 476 บาท 75 สตางค์นะครับ วันนี้แม่ค้าขายขนมได้เงินเท่าไหร่ โจทย์มีข้อมูลอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนเนาะ ฉะนั้นในส่วนของส่วนแรกนะครับก็คือนะครับเมื่อวานแม่ค้าขายขนมได้เงิน 1,595 บาท 50 สตางค์นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือวันนี้นะครับ ขายได้มากกว่าเมื่อวาน 476.75 หรือว่า 476 บาท 75 สตางค์นะครับ และคำถามนะครับ ถามว่าวันนี้แม่ค้าขายขนมได้เงินเท่าไหร่ ฉะนั้นครูแบ่งลักษณะของข้อมูลออกเป็น 3 ส่วนใช่ไหมครับ ข้อมูลของที่เป็นตัวเลขนะครับ อยู่ 2 ส่วนแล้วก็คำถามอีก 1 ส่วน ฉะนั้นส่วนสีเขียวนะครับครูก็จะเอามาเขียนไว้ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นคำถาม เห็นไหม เราจะแจงออกเป็นทีละส่วนทีนี้ในส่วนของเมื่อวานนะครับ หรือข้อมูลส่วนแรกก็คือแม่ค้าขายขนมได้เงินเท่าไหร่นะครับ แม่ค้าขายขนมได้เงิน 1,595 บาทครับ 1,595 บาท 50 สตางค์เราเขียนเอาไว้ที่สตางค์นะครับ และวันนี้ขายขนมได้มากกว่าเมื่อวานอยู่ที่ 476 บาทครับ กับอีก 75 สตางค์คำถามนะครับ วันนี้แม่ค้าขายขนมได้เงินเท่าไหร่วันนี้แม่ค้าขายขนมได้เงินเท่าไหร่ครับ ได้มากกว่าเมื่อวานแสดงว่าได้เยอะกว่า 1,595 บาท 50 สตางค์ก็ต้องเอาไปบวกเพิ่มนะครับ ฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาของการบวกนะครับ ครูเขียนหรือเอาไว้ด้วย เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นหรือยังไงนะครับโอเค ดังนั้นเราจะต้องบวกใช่ไหมครับ บวกกันที่สตางค์ก่อนครับ 0 บวก 5 ที่ตัวทางด้านขวาสุดนะครับ ได้ 5 ครับ 5 บวก 7 ได้ 125 นะครับ 50 สตางค์บวกกับ 75 สตางค์ได้ 125 สตางค์ครับ ทีนี้ 1,595 บาทบวกกับ 476 บาทได้บวกกันทีละหลัก 5 บวก 6 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 ครับ 9บวก7ได้16บวกทดอีก1เป็น17ครับใส่7ทด1ครับ5บวก4เป็น9บวกทดอีก1เป็น10ครับใส่0ทด1ครับ1ไม่มีตัวบวกนะครับ แต่ว่ามีตัวทดนะครับฉะนั้น1ไปบวกทดอีก1เป็น2ฉะนั้นได้ 2,071 บาทครับ กับอีก125สตางค์ทีนี้125 100สตางค์มันเท่ากับ1บาทนะฮะฉะนั้นจะเพิ่ม1บาทเข้าไปนะครับ เมื่อเพิ่มเข้าไปแล้วจะได้ 2,072 ครับ และเพิ่มไป1บาทฉะนั้นจะลดลง1บาทหรือว่า100สตางค์นะครับ เหลืออยู่ที่25ตรงนี้ฉะนั้นคำตอบได้ 2,072 บาท25 สตางค์ครับ ข้อที่4ครับ พ่อค้าขายกล้วยหอมได้เงิน 4,750 บาทกับอีก50 สตางค์ครับ ขายกล้วยไข่อันนี้กล้วยไข่นะได้เงินน้อยกว่ากล้วยหอมครับ ได้เงินน้อยกว่ากันอยู่ที่995 บาท25 สตางค์ พ่อค้าขายกล้วยไข่ได้เงินเท่าไหร่กล้วยไข่ไม่ได้บอกจำนวนมานะครับว่าขายได้เท่าไหร่แต่เอามาถาม แต่บอกว่าขายได้น้อยกว่ากล้วยหอมฉะนั้นคิดคำตอบออกมาแล้วนะครับสิ่งที่เขาถามคือกล้วยไข่นะ จะต้องได้น้อยกว่านี้นะครับแสดงว่า2ตัวนี้ตั้งแล้วก็ลบกันนั่นเองนะครับ ฉะนั้นโจทย์มีอยู่3ส่วนเหมือนเดิมครับพ่อค้าขายกล้วยหอมได้เงินเท่านี้ นะครับครูมาใส่ในส่วนที่1นะครับพ่อค้าขาย กล้วยไข่ได้เงิน น้อยกว่าเท่านี้ นะครับอยู่ที่ส่วนที่2และ ในส่วนที่3คือคำถามนะครับคำถามเราก็จะมาคิดหาคำตอบที่ตรงนี้ครับ ขายกล้วยหอมได้เงินเท่าไหร่นะ 4,750 บาทครับ กับอีก50 สตางค์50 สตางค์ก็เอามาเขียนแยกนะครับ และขาย กล้วยไข่ได้เงินน้อยกว่าขายกล้วยหอมครับ ได้เงินน้อยกว่าขายกล้วยหอมอยู่ที่995 บาท25 สตางค์ คิดออกมาแล้วจะต้องได้น้อยกว่า กล้วยหอมใช่ไหมครับ ดังนั้นเอามาบวกแล้วนี่ผิดแน่นอนโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ของการลบ นะครับ 50 ลบด้วย 25 นะครับ 50 สตางค์ลบด้วย 25 สตางค์ครับ ลบทีละหลักเหมือนเดิมครับ เราเอา 0 ตั้งลบด้วย 5 ก่อนนะครับ ไม่ได้ก็เลยต้องไปยืม 5 มา 5 เหลือ 4 นะครับ 0 เป็น 10 10 ลบ 5 ได้ 5 ครับ 4 ลบ 2 ได้ 2 ครับ ฉะนั้นลบกันแล้วเหลือ 25 สตางค์นะครับ ในส่วนของสตางค์ทีนี้บาทนะครับ บาท 0 ลบ 5 ครับ ไม่ได้นะ ไปยืมมา 1 ครับ เป็น 10 5 เหลือ 4 ครับ 10 ลบ 5 ได้แล้วเหลือ 5 ครับ ที่หลักหน่วยได้ 5 ครับ 4 ลบ 9 นะครับ ในหลัก 10 ไม่ได้ 4 ไปยืมมาเป็น 14 ครับ ฉะนั้นยืม 7 นั่นเอง งั้น 7 เหลือ 6 ครับ 14 ลบออกเสีย 9 เหลือ 5 นะครับ ที่หลักร้อยนะครับ กลายเป็น 6 ลบด้วย 9 ครับ 6 น้อยกว่า 9 ลบไม่ได้ 6 ไปยืม 4 มัน 1 เป็น 16 นะครับ 4 เหลือ 3 นะครับ 16 ลบ 9 เหลือ 7 ครับ และ 3 ไม่มีตัวลบ ดึงลงมาเลยครับ ได้ 3,755 บาท 25 สตางค์ครับ 3,755 บาท 25 สตางค์นะครับ เรียบร้อยครับในข้อที่ 4 ของเรานะครับ